ชู้กับผี ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงท้องฟ้ามืดมิด และหมอกลงจัดณหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลผู้คนมีบ้านไม้ หลังหนึ่ง ตั้งอยู่อย่างเงียบเหงาบ้านหลังนั้นเป็นที่เล่าขานถึงความลี้ลับ และความน่ากลัวไม่มีใครกล้าเข้าไปแต่สำหรับดาว บ้านหลังนี้กลับเป็นที่ที่เธอใช้พบกับคนรักลับๆของเธอ ดาวแต่งงานกับพงษ์ชายวัยกลางคนที่ดูเป็นคนใจดีแต่ความจริงแล้ว เขาเป็นคนเจ้าระเบียบ และควบคุมชีวิตเธอทุกอย่างจนเธอรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในกรงเธอ จึงแอบมีความสัมพันธ์ลับๆกับภูมิ ชายหนุ่มที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้เธอ ทุกคืนที่พงไม่อยู่ดาวจะมาพบภูมิที่บ้านร้าง หลังนั้นบ้านที่เธอเชื่อว่าไม่มีใครสนใจและปลอดภัยพอสำหรับความสัมพันธ์ต้องห้ามของเธอ แต่มีบางสิ่งที่เธอไม่รู้ บ้านหลังนี้ไม่ได้ว่างเปล่า เสียงกระซิบในความมืด คืนนั้นดาวและภูมิพบกันอีกครั้งแต่ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุย และกอดกันเสียงบางอย่างแทรกขึ้นมาจากมุมมืดของห้อง ทำไมต้องมาที่นี่ ดาวหันไปมองรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่เสียงนั้น เยือกเย็นและแฝงความโกรธภูมินายได้ยินไหม เธอถามด้วยเสียงสั่นแต่ภูมิก็ได้แต่ส่ายหน้า ดาวพยายามกลบเกลื่อนความกลัวและบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นเพียงลมแต่ทุกครั้งที่เธอพบกับภูมิในบ้านนี้เสียงกระซิบก็จะดังขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะ และคำพูดที่เหมือนตำหนิ รักแท้ต้องไม่แอบซ่อน เธอจะต้องชดใช้ ความลับของบ้านหลังนี้ หลังจากหลายคืนที่ถูกรบกวนดาวเริ่มสืบหาความจริงเกี่ยวกับบ้านร้าง หลังนี้เธอได้รู้จากคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านว่าเมื่อหลายสิบปีก่อนหญิงสาวคนหนึ่งชื่อ เดือน เคยถูกฆาตกรรมในบ้านนี้เพราะเธอมีชู้กับชายหนุ่มในหมู่บ้านสามีของเธอจับได้และสังหารเธอในคืนหนึ่ง ด้วยความโกรธแค้น ดาวรู้สึกขนลุกเพราะเรื่องราวของเดือนคล้ายกับชีวิตของเธอเหลือเกิน และเธอเริ่มเชื่อว่าเสียงที่เธอได้ยินเป็นวิญญาณของเดือน คืนสุดท้ายในบ้านร้าง คืนนั้นดาวนัดพบภูมิอีกครั้งในบ้านแต่ทันทีที่ทั้งสองก้าวเข้ามาประตูบ้านก็ปิดลงเองลมพัดแรงจนตะเกียงดับมืดและเสียงหัวเราะเย็นยะเยือกดังขึ้น เธอเหมือนฉันแต่เธอจะไม่มีวันหนีไปได้ ภูมิพยายามเปิดประตูแต่ประตูไม่ยอมขยับดาวร้องไห้และขอโทษต่อสิ่งที่เธอทำ ฉันผิดเองฉันขอโทษ ทันใดนั้นเสียงของเดือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอจะรู้ว่าการไถรถมันเจ็บปวดแค่ไหนก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสนิท บทสรุปที่น่าสะพรึง รุ่งเช้าชาวบ้านพบร่างของดาว และภูมินอนอยู่ในบ้านร้างแต่ทั้งสอง ไม่มีลมหายใจสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนี้ก็กลายเป็นที่หลอนยิ่งกว่าเดิม และเรื่องราวของดาวก็ถูกเล่าขานต่อว่าเธอกลายเป็นวิญญาณอีกตนที่เฝ้าบ้านนี้เพื่อเตือนผู้ที่คิดทรยศในความรัก ให้ระวังสิ่งที่รออยู่ในความมืดมิด